หม่อมเจ้าจุลเจิมขอโทษ หลังทำคนเข้าใจผิดปมเพรียวอัจฉราพรชู 3 นิ้ว ขอโทษเพรียว หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคลโพสต์ขอโทษแล้ว หลังทำคนเข้าใจผิด ปมนักตบสาวไทยชู 3 นิ้ว เผยเป็นความผิดพลาดของผมเองที่ไม่ได้ตรวจสอบภาพให้ถี่ถ้วน ต้องขออภัยเพียวอัจฉราพรคงยศด้วย จากกรณีที่หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพของนักวอลเลย์บอลสาวชู 3 นิ้ว พร้อมระบุข้อความกำกับภาพว่าทำเพื่อใคร เพื่อชาติ หรือเพื่อเอาใจใคร จะรักใครจะชอบใครเป็นสิทธิส่วนตัวของแต่ละบุคคล แต่ควรเก็บไว้เบื้องหลังก็ไม่ต้องออกมาโชว์ในการทำภารกิจให้ประเทศชาติ ผมถือว่าคนพวกนี้มีส่วนสร้างความแตกแยกให้สังคมมากขึ้น ไม่สมควรให้เป็นตัวแทนของชาติไทยอีกต่อไป พร้อมติดแฮชแท็กว่าใช้แต่กำลังกายแต่ไม่ใช้สติปัญญา หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล ซึ่งต่อมาได้มีการชี้แจง นักวอลเลย์บอลสาวไทยที่ระบุว่าการชูสัญญาณลักษณะ 3 นิ้วในภาพดังกล่าว เป็นลักษณะที่คุยกันในทีม หมายถึงการวางตำแหน่งเซตเตอร์ ในการวางแผนในทีม และจากภาพที่เกิดขึ้นนั้น เป็นภาพถ่ายวันที่ 19 มิถุนายน ซึ่งเป็นคนละวันที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปร่วมเชียร์เมื่อวานนี้ 29 มิถุนายน โดยล่าสุดหม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคลได้ลบโพสต์ดังกล่าวแล้ว พร้อมโพสต์ขอโทษระบุว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองที่ไม่ได้ตรวจสอบภาพให้ถี่ถ้วน ต้องขออภัยเพียวอัจฉราพรคงยศด้วย